สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเทคโนโลยีที่กำลังทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกของเราในทุกมิติเลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือโดรนนั่นเอง จากที่เคยเป็นของเล่น ตอนนี้กลายเป็นเครื่องมือทางการทหาร แล้วก็เป็นผู้ช่วยในชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว เรามาสำรวจผลกระทบที่มันขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ พร้อมกันเลยครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันไปแบบนี้ครับ เราจะเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนเลยว่าจริง ๆ แล้วโดรนคืออะไรกันแน่ จากนั้นย้อนรอยไปดูจุดกำเนิดของโดรนลักฆ่าอย่าง Predator แล้วมาดูกันว่ามันเปลี่ยนโฉมหน้าสมรภูมิรบไปได้ยังไง ก่อนจะไปสำรวจการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็ปิดท้ายด้วยการมองไปในอนาคตกับเทคโนโลยีฝูงบินโดรนครับ ในส่วนแรกนี้เรามาเริ่มกันที่เรื่องพื้นฐานที่สุดกันก่อนเลยครับ เพราะก่อนที่เราจะไปพูดถึงผลกระทบที่มันซับซ้อนเนี่ย เราต้องตอบคำถามง่ายๆให้ได้ก่อนว่า เวลาเราพูดคำว่าโดรนเนี่ย เรากำลังหมายถึงอะไรกันแน่ เราได้ยินคำว่าโดรนกันบ่อยมากเลยนะครับทุกวันนี้ ตั้งแต่ของเล่นเด็กไปจนถึงอาวุธสงคราม แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคำจำกัดความทางเทคนิคของมันค่อนข้างกว้างและซับซ้อนกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เครื่องบินเล็ก ๆ ที่มีใบพัดสี่อันเสมอไป ถ้าว่ากันตามหลักการจริง ๆ นะครับ สิ่งที่เราเรียกติดปากว่าโดรนเนี่ย แท้จริงแล้วเป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบที่เรียกว่าระบบอากาศยานไร้คนขับหรือ UAS ครับ ซึ่งในระบบเนี้ยไม่ได้มีแค่ตัวยานนะ แต่ยังรวมถึงสถานีควบคุมที่อยู่บนพื้นดิน แล้วก็ระบบสื่อสารที่เชื่อมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน แต่หัวใจสำคัญที่สุดเลยที่นิยามความเป็นโดรนก็คือ บนเครื่องเนี่ยไม่มีมนุษย์นั่งอยู่ครับ จุดนี้แหละครับที่หลายคนอาจจะยังสับสนกันอยู่ คือแม้ว่าทั้งโดรนแล้วก็ขีปนาวุธร่อนเนี่ยจะโจมตีเป้าหมายได้เหมือนกัน แต่ภารกิจของมันต่างกันคนละเรื่องเลย อย่างเจ้าโดรน Predator ในภาพเนี่ยเขาออกแบบมาให้บินลาดตระเวนได้นานๆ แล้วก็บินกลับฐานได้ขึ้นนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ในขณะที่ขีปนาวุธร่อนเนี่ยมันเป็นอาวุธที่ยิงแล้วทิ้งไปเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะมีความเร็วแล้วก็พิสัยทำการที่ไกลกว่ามากครับ และพอเราพูดถึงโดรนในฐานะอาวุธเนี่ยนะ โอ้โห ไม่มีชื่อไหนจะโดดเด่นไปกว่า Predator อีกแล้วครับ ในส่วนนี้เราจะย้อนกลับไปดูจุดกำเนิดของมันกัน ว่าอะไรคือตัวเร่งที่ทำให้โดรนสอดแนมธรรมดาธรรมดา กลายมาเป็นเครื่องจักรสังหารที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคของเรา ดูไทม์ไลน์นี้กันนะครับ จะเห็นเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในช่วงยุค เก้าสิบ เนี่ยโดรน Predator มันทำหน้าที่แค่สอดแนมเท่านั้นเองครับ คือเป็นเหมือนดวงตาบนท้องฟ้า แต่ยังไม่มีเขี้ยวเล็บอะไร จนกระทั่งมีการทดสอบยิงขีปนาวุธสำเร็จในปี สองพันหนึ่ง แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะ หลังเหตุการณ์เก้าทับหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ และนี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ สงครามต่อต้านการก่อการร้ายคำนี้แหละที่ผลักดันให้กองทัพต้องรีบติดอาวุธให้โดรน คือมันมีความต้องการที่จะโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้ ในพื้นที่ที่เข้าถึงยาก โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงชีวิตนักบิน ความต้องการนี้แหละครับ ที่กลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญ ที่เปลี่ยนโฉมหน้าของเทคโนโลยีนี้ไปตลอดกาล และผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงนั้น ก็คือตัวเลขที่เห็นอยู่นี่แหละครับ มากกว่า สามร้อย ครั้ง นี่คือจำนวนการโจมตีด้วยโดรนของสหรัฐ แค่ในปากีสถานประเทศเดียวนะครับ ในช่วงปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสอง ลองเทียบกับช่วง เจ็ด ปีก่อนหน้านั้นที่มีแค่ ห้าสิบสอง ครั้ง จะเห็นเลยว่าสงครามโดรนมันขยายตัวขึ้นแบบก้าวกระโดดมหาศาลจริง ๆ แต่เทคโนโลยีที่เคยจำกัดอยู่แค่ในมือของกองทัพมหาอำนาจเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดไปครับ การแพร่กระจายของโดรนได้เปลี่ยนโฉมหน้าของสมรภูมิรบไปอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสงครามยูเครน ซึ่งกลายเป็นเหมือนห้องทดลองขนาดใหญ่ของสงครามโดรนยุคใหม่ไปแล้วครับ ในช่วงแรก ๆ ของสงครามนะครับ โดรนทหารขนาดใหญ่อย่าง Bayraktar TB ทู เนี่ย โห ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงมากเลย แต่พอระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียเริ่มปรับตัวได้ ด้วยขนาดที่ใหญ่แล้วก็บินไม่เร็วนัก โดรนพวกนี้ก็กลายเป็นเป้าที่ถูกยิงตกได้ง่ายขึ้น พอโดรนราคาหลายล้านดอลลาร์ถูกทำลายไปเรื่อยๆ มันก็เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาครับ ว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่า แล้วคำตอบของคำถามเรื่องความคุ้มค่าก็คือตัวเลขนี้เลยครับ ห้าร้อย ดอลลาร์ นี่คือราคาของโดรน FPV ขนาดเล็กที่หาซื้อได้ทั่วไปเลย เมื่อเทียบกับโดรนทหารที่ราคาหลายล้าน โดรนราคาถูกพวกนี้กลายเป็นอาวุธที่ใช้แล้วทิ้งได้แบบไม่ต้องเสียดาย และมันได้เปลี่ยนยุทธวิธีในสนามรบไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ ที่น่าทึ่งก็คือ การเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในกองทัพอย่างเดียวนะครับ แต่มันกลายเป็นการระดมคนทั้งชาติในยูเครนเลย ประชาชนทั่วไป อาสาสมัคร เริ่มระดมทุนกันเพื่อซื้อชิ้นส่วน มีการเปิดสอนวิธีสร้างโดรนโจมตีแบบ ดี ไอ วาย กันเลยทีเดียว นี่คือการทำให้อำนาจทางอากาศเป็นของทุกคนอย่างแท้จริง ผ่านความร่วมมือและความคิดสร้างสรรค์ครับ แต่ว่าเรื่องราวของโดรนเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องของความขัดแย้งในสนามรบอย่างเดียวนะครับ มันยังเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ตอนนี้ บินเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราแล้วด้วย ถ้าเราย้อนกลับไปดูรากของมันเนี่ย เทคโนโลยีพื้นฐานของโดรนส่วนใหญ่ก็มีที่มาจากการทหารนี่แหละครับ อย่างเช่นโดรน เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ที่เห็นอยู่นี่ ก็ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจสอดแนม เฝ้าระวัง แล้วก็โจมตีโดยเฉพาะเลย แต่แล้วเทคโนโลยีแกนกลางเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ ก็ถูกนำมาปรับใช้ในโลกพลเรือนแบบคนละขั้วเลย จากที่เคยใช้โจมตีเป้าหมาย กลายมาเป็นการส่งสินค้าถึงหน้าบ้านโดยวอลมาร์ทนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยของการเปลี่ยนผ่านจากสมรภูมิ มาสู่ชีวิตประจำวัน แล้วการใช้งานมันก็ไม่ได้หยุดแค่การส่งของนะครับ ตอนนี้โดรนถูกใช้ในแทบทุกวงการเลย ตั้งแต่การเกษตรแม่นยำสูงที่ช่วยลดการใช้สารเคมี การถ่ายทำภาพยนตร์ การค้นหาและกู้ภัย ไปจนถึงการใช้งานที่น่าทึ่งมาก ๆ อย่าง Snotbot ที่เขาใช้โดรนไปเก็บตัวอย่างน้ำมูกจากวาฬเพื่อการวิจัยเลยทีเดียวครับ แล้วนี่คือพลังของข้อมูลจากโดรนครับ ลองคิดดูนะคะว่าแค่การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตในภาคเกษตรได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะ ก็สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มหาศาลระดับพันล้านดอลลาร์แล้ว นี่แสดงให้เห็นเลยว่าการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆ เนี่ย พอถูกขยายผลด้วยเทคโนโลยี มันสามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้ขนาดไหน เอาละครับ เราเห็นอดีต เห็นปัจจุบันกันไปแล้ว ทีนี้เราลองมองไปข้างหน้ากันบ้าง ว่าระบบอัตโนมัติกับปัญญาประดิษฐ์ จะเข้ามาเปลี่ยนนิยามของสิ่งที่เป็นไปได้ไปอย่างไร และนี่คือคำถามที่จะกำหนดอนาคตของเทคโนโลยีนี้เลยครับ จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ เมื่อโดรนมันไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์อีกต่อไป เมื่อมันสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง นี่คือจุดเปลี่ยนที่จะนำไปสู่ทั้งโอกาสและความเสี่ยงมหาศาลเลยครับ แนวคิดนี้เขาเรียกว่า ฝูงบินที่แท้จริง หรือ True Swarm ครับ ให้นึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนฝูงนกหรือฝูงปลาที่มันเคลื่อนที่ไปพร้อมกันอย่างพร้อมเพรียง โดยที่ไม่มีตัวไหนเป็นจ่าฝูงเลย ฝูงบินโดรนก็ทำงานแบบเดียวกันครับ คือแต่ละตัวตัดสินใจด้วยตัวเอง แต่ทำงานประสานกันเพื่อเป้าหมายเดียวกัน โดยที่ไม่มีศูนย์กลางควบคุม คำเตือนที่ค่อนข้างชัดเจนนี้ก็เน้นย้ำถึงความกังวลอย่างมากเลยนะครับ ทั้งในเชิงยุทธศาสตร์ แล้วก็ในเชิงจริยธรรม ที่ความสามารถใหม่ๆ แบบนี้มันก่อให้เกิดขึ้น และเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องในหนังไซไฟอีกต่อไปแล้วนะครับ อย่างที่เห็นในภาพเลย เครื่องบิน เอ็กซ์ หกสิบสอง เอ กำลังทดสอบให้นักบิน AI ทำการรบทางอากาศด้วยตัวเองจริง ๆ นี่คือโลกที่การตัดสินใจเรื่องความเป็นความตายในสนามรบ อาจจะเกิดขึ้นได้ในเสี้ยววินาที โดยสมองของปัญญาประดิษฐ์ไม่ใช่มนุษย์ และนั่นก็คือคำถามสุดท้ายที่เราต้องขบคิดกันครับ ว่าในขณะที่เทคโนโลยีกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง สติปัญญาและวิจารณญาณของมนุษย์เราจะก้าวตามได้ทันหรือไม่ การหาคำตอบสำหรับคำถามนี้ คือความท้าทายที่สำคัญที่สุดในยุคของโดรนครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ